ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญสิ้นให้มลายสูญ แต่ความดีที่ทำไว้ช่วยค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซากที่จากไป กราบนมัสการพระอาจารย์มหาประเสริฐพัทธจาโรประธานฝ่ายสงฆ์ เรียนท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายกรภพ สีสันได้รับฉันทานุมัติจากท่านเจ้าภาพ เป็นผู้นำเรียนประวัติและคำไว้อาลัย เพื่อให้ท่านผู้มีเกียรติได้กรุณาทราบโดยสังเขปดังนี้ Master Sergeant Richard Aarchi Airo เกิดเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน คศ 1940 ณ เมืองเบรกลีย์ รัฐมิชิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นบุตรของมิสเตอร์อาชีแอโรและมิสซิสลุยส์ มีพี่น้องร่วมสายโลหิต 6 คนคือ มีพี่น้องร่วมสายโลหิต 6 คน ซึ่ง Master Sergeant Richard Aarchi Airo เป็นบุตรชายคนเดียวของครอบครัว Master Sergeant Richard Aarchi Airo เข้ารับการศึกษา high school ณ Royal Oak ดอเดโร เมืองมิชิแกนนั่นเอง ในขณะเดียวกัน ระบบการดูแลครอบครัวของชาวต่างชาติจะแตกต่างจากคนไทย เพราะริชาร์ดอาชีแอโรได้เรียนหนังสือไปด้วย ทำงาน ช่วยเหลือตัวเองไปด้วย การทำงานเป็นสิ่งที่ริชาร์ดอาชีแอโรชอบเป็นพิเศษ ท่านเคยให้เหตุผลไว้ว่า งานทุกอย่างเป็นครู ความรู้ทุกอย่างเป็นทรัพย์ ต้องหมั่นสั่งสมเอาไว้ให้มากที่สุด ทำให้ท่านมีความสามารถพิเศษหลายๆด้าน เมื่อจบการศึกษาและทำงานได้ระยะหนึ่งแล้ว อายุครบที่จะรับใช้ชาติ ท่านได้รับคัดเลือกเป็นนายทหารประจำการ เพื่อฝึกอบรมเป็นรั้วของชาติต่อไป ครั้นอายุได้ 26 ปี ตรงกับคศ 1964 ทางการทหารของประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ส่งนายทหารริชาร์ดอาชีแอโรไปประจำการณประเทศอิหร่าน พร้อมคณะ จนถึงคศ 1966 รวมเป็นระยะเวลา 2 ปี 5 เดือน จากนั้นท่านได้พักระยะหนึ่ง ครั้นเมื่อถึงคริสตศักราช 1968 ได้รับคำสั่งให้ไปประจำการที่ประเทศเวียดนาม ครั้งนี้เป็นการไปในยุคสงครามโลกครั้งที่สองที่มีความเสี่ยงสูง และต้องใช้ความรู้ทางการทหารเป็นอย่างมาก ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี กระทั่งถึงคริสตศักราช 1970 จึงได้รับคำสั่งให้กลับฐานทัพเพื่อพักผ่อน แต่ด้วยสถานการณ์ยังไม่มีความแน่นอน การสงครามยังคงดำเนินการและเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับประสบการณ์การรบและเทคนิคการทางทหาร นายทหารริชาร์ดอาร์ชีแอโรได้ฝึกฝนมาอยู่ในขณะนั้น อยู่ในขั้นเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ ถัดมาเพียง 1 เดือน ตรงกับคริสตศักราช 1972 ท่านได้รับคำสั่งให้ไปประจำการที่ประเทศเวียดนามอีกครั้ง ครั้งนี้ได้รับคำสั่งไปอยู่ประจำ1 ปี 7 เดือน ซึ่งครั้งที่สองนี้แม้สถานการณ์สู้รบในทางสงครามยังคงเข้มข้นอยู่ก็ตาม ทางหน่วยงานต้นสังกัดเห็นว่านายทหารทุกคนต่างอ่อนล้า จึงได้สับเปลี่ยนทหารประจำการ ทำให้ริชาร์ดอาร์ชีแอโรได้รับพิจารณาให้หยุดพักผ่อน ซึ่งสถานที่พักผ่อนในครั้งนั้นคือประเทศไทย เพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้น ท่านได้รับการเรียกตัวกลับไปประจำการอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศเวียดนาม นับเป็นครั้งที่ 3 ของการอยู่ท่ามกลางสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่ท่านสามารถฝ่าฟันสมรภูมิรบในครั้งนั้นมาได้ด้วยดี ท่าทีของสงครามทำท่าว่าจะดีขึ้น แต่แล้วหน่วยงานต้นสังกัดได้มีคำสั่งอีกครั้ง เพื่อไปประจำการที่ประเทศเกาหลีในคริสตศักราช 1977 การไปครั้งนี้รวมเป็นระยะเวลา 1 ปี 1 เดือน ถัดมาอีกเพียง 1 ปีก็ได้รับคำสั่งไปประจำการที่ประเทศเยอรมนีเป็นเวลา 8 เดือน ชีวิตที่ตนเองไม่สามารถกำหนดได้ เป็นไปภายใต้คำสั่งของผู้บังคับบัญชาของหน่วยงาน ริชาร์ด อาร์ชีแอโรได้ผ่านสนามรบมาอย่างโชกโชน ชนิดที่หลายคนถึงกับอุทานว่ารอดมาได้อย่างไร หลังจากผ่านศึกสงครามมาพอสมควรแล้ว ท่านเห็นว่าควรที่จะปลดระวาง จึงเกษียณตัวเองก่อนเวลาด้วยวัย 43 ปี ในเกียรติยศตำแหน่งงานของกองทัพได้รับผิดชอบของประเทศสหรัฐอเมริกา สุดท้ายคือ Master Sergeant Richard Archie Arrow คุณค่าของประสบการณ์และเกียรติอันสูงสุดที่ท่านได้รับนั้นเป็นที่ไว้วางใจของบริษัท SAIC ซึ่งท่านได้มีหุ้นส่วนกับบริษัททำงานเกี่ยวกับทางการทหารเป็นการเฉพาะมาโดยตลอดตั้งแต่คริสตศักราช 1979 ถึงคริสตศักราช 2000 จึงได้ปลดเกษียณในวัย 60 ปี ในปีเดียวกัน Richard Aarchi Airo ได้สมรสกับนางสาวสุธิดาแอโรเป็นการพบรักและตกลงการใช้ชีวิตร่วมกันที่ประเทศเยอรมนี ครั้นถึงปีคริสตศักราช 2002 ทั้งสองได้ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยณหมู่บ้านบรรณนาแลนด์แอนด์เฮาส์อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ครองคู่กันจนมีบุตรธิดา3คนคือ 1. มิสเตอร์ริชาร์ดแอโรจูเนียร์ชื่อไทยว่าภูวนัย 2. มิสเตอร์ลัสโลแอโรชื่อไทยว่าพวานนท์และ 3. มิสซิสไอรีนาแอโรชื่อไทยว่าเปรม Richard Aarchi Airo เป็นผู้รักครอบครัวมาก ทุกลมหายใจของท่านมีแต่ลูกและภรรยา การใส่ใจทุกระเบียบนิ้วและการวางแผนชีวิต ทุกกิจที่ทำทุกกิจกรรมที่มี ทุกนาทีของริชาร์ดคือครอบครัว ท่านจึงเป็น Father ผู้เป็น Family Man ตามปกติ Richard Aarchi Airo เป็นคนมีสุขภาพแข็งแรงชอบทำงานและเล่นกีฬาเป็นประจำตั้งแต่สมัยยังเป็นทหารแล้วโดยเฉพาะกีฬาสนุกเกอร์ได้เป็นแชมเปี้ยนสนุกเกอร์ของหน่วยงานถึงกับได้รับการตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์เปอร์เซียในยุคนั้น แม้ท่านจะอยู่ในวัย 80 ปีแล้ว แต่สุขภาพกายและสุขภาพใจยังเปี่ยมสมบูรณ์โดยมีลูกเป็นผ้าห่มอารมณ์เป็นยาวิเศษภรรยาเป็นดังแหวนเพชรจึงอิ่มเอมไปด้วยความสุข แต่ทุกอย่างย่อมไม่แน่นอน เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ท่านได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ซึ่งรถเสียหายทั้งคัน แต่ท่านปลอดภัย หลังจากที่ปลอดภัยจากการประสบอุบัติเหตุครั้งนั้นท่านได้พักผ่อน เล็กน้อยตามอาการ โดยไม่มีทีท่าว่าจะเจ็บป่วยแต่ประการใด กระทั่งถึงวันที่ 11 สิงหาคม ในขณะที่ท่านกำลังพักผ่อนอยู่ตามปกติ เกิดอาการปวดหัวอย่างเฉียบพลัน จากนั้นจึงได้หมดสติไป แม้ทางครอบครัวจะส่งพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็ตาม สุดท้าย Master Sergeant Richard Aarchi Airo จึงได้จากไปด้วยอาการอันสงบเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม คริสตศักราช 2020 เวลา 13:05 น.รวมสิริอายุได้ 80 ปี เพื่อเป็นการไว้อาลัยในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต อนุสาวรีย์แห่งชีวิตที่ท่านกล่าวว่าทำดีให้โลกลือ สร้างชื่อให้คนกล่าวขาน สร้างตำนานให้คนระลึกถึง บัดนี้เพื่อเป็นการอนุสรณ์คุณความดี และทุกอย่างทุกสิ่งที่ท่านผู้วายชนได้กระทำแล้ว ในวาระสุดท้ายนี้ ขอรับเกียรติเรียนเชิญทุกท่านได้ลุกขึ้นยืนเพื่อแสดงความไว้อาลัยครับ